สวัสดีทุกคนนะคะทุกคนวันนี้ game เดิมๆรู้อยู่แล้วแหละไม่ต้องพูดหรอกก็คือ เฮ้ยก็บอกว่าไม่พูดทุกคนวันนี้นะคะทุกคนเราจะมาเล่น quest ของ Christmas week ที่2ทุกคนจะบอกว่าเสียงขึ้นจมูกนะจ๊ะป่วย คือมันจะพูดมันจะแบบมันจะเหมือนเอื้อในจมูกอะไปดูกัน ดูเขาจริงก่อนทุกคนเดี๋ยวค่อยดูอ่านนะคะทุกคน อ่ะฮะ โอ้โห โอ้ ยอะไร ตอนนี้พวกเอลกำลังตกแต่งต้น Christmas นะคะทุกคนเอาใครเอากระดิ่งไปต้นอ๋อมีทุกคน โอเคเขากำลังเริ่มตกแต่งต้น Christmas กันอยู่นะคะ โอเคหยิบออกมาแล้ว อ่ะฮะมองดูต้น Christmas ที่ตัวเองตกแต่งอ่ะฮะไม่เปิดไฟเอาเข้าไป อันนี้คืออะไรคะทุกคนมันหน้าตาเหมือนกัน ขอโทษนะคะ สวัสดีจ้า เอาโยนทิ้งเอาเข้าไป เอา แล้วไอ้กวางไม่หยิบไปดมอีก เอาดมเข้าไป อ่ะเลียอีกอ่ะ อ๋อดมเราไม่ได้เลียนะทุกคน อ่ะโยนทิ้งเอา เพื่ออะไร ช่วย หาต้น Christmas ได้ตกแต่งด้วยแสง แล้วจะโยนทิ้งตูดอะไรวะ เขาบอกนะคะว่าตอนนี้เอลฟ์เนี่ยกลัวกวางใช่ปะแล้ว พวกเขาเนี่ยลองที่จะตกแต่งต้น Christmas เนี่ยค่ะทุกคนพวกแสงกวางเนี่ยเขากลัวแสงของต้น Christmas ใช่ปะ ช่วยพวกเขาเพื่อตกแต่งต้น Christmas และ safe zone ฮะ ไม่ใช่หน้าที่เราไหมเนี่ยไปเริ่มเถอะ let's go อามาแล้วนะคะทุกคน เริ่มแรกอ้าวกระต่ายสีน้ำตาลเว้ยแปลกไหมไม่รู้ มันยังอยู่ จะบ้าตายอะไรวะเริ่มแรกต้องตัดไม้ก่อนนะทุกคน ได้แล้วทุกคนเติมไฟแล้วเรียบร้อยแล้วนะทุกคนเฮ้ย ทุกคนแป๊บนึงเสียงไม่ไหวแล้วหมาป่าติดไฟโอ้มันก็ต้องแบบขี่ติดไฟขี่ติดไฟอิ่มพอก่อนนะทุกคลิปที่ขำได้คือต้องร้องเพลงนะทุกคนมา อย่ามาเลย มาหมาป่ามันนี่มาเอ้ยเอ้ยเฮ้ยอะไรวะ เฮ้ยตัวแรกก็ได้บูเพชรเลยนะคะทุกคนแต่ว่าเราได้ Christmas light มาเว้ย อุ้ยกดผิดไม่ตั้งใจนะจริงๆเด้อ ได้มาก็ไม่รู้นะทุกคนแต่ว่าตอนนี้ขออนุญาตย่างเนยก่อน งั้นต่อไปนะทุกคนเราควรจะค้าแผนที่หรือว่าเราควรจะเติมไฟต่อ คุณควรจะทำอะไรเลือกเอ้ยมาป่าเติมไฟอีกแล้วโอ้โห เยอะเกิน คือ คลิปมันจะดองนานหน่อยนะคะทุกคนมันน่าจะแบบ คือการดองของคลิปมันจะค่อนข้างเฮ้ย พูดทำไมคำพูดไหนไหมอิ่มเอ้ย ไม่ไหวนะทุกคนอย่างเงี้ย อะไรอ่ะ ทุกคน เราเจอต้นไม้ติดไฟ นั่นน้ำมันมานะคะทุกคนโอเคดีนะจริงเรื่องเสียง จะบ้า เสียงคือไม่ไหวอ่ะ เฮ้ยทุกคน ไม่มีหิมะด้วยนะคะทุกคนแปลกปะแปลกใช่มันแปลกบางทีเขามันต้องมีหิมะทุกต้นใช่ปะล่ะเออแปลกไปดูปะ แต่ไปดูไม่ดูหรือว่าจะไปแล้ว ไหนวะ นี่นะคะทุกคน เฮ้ย ว้าว อ๋อเขาว่าเราตกแต่งต้น Christmas นะเออมันก็บอกแล้วว่าเออใช่เออแล้วก็ลืมเนาะ โอเคทุกคนเราต้องตกแต่ง12ต้นนะคะทุกคน เสียงที่คุ้นเคย ฮะ กวางมาแต่วันแรกหรือ ไม่น่าเชื่อทุกคน โอเคเดี๋ยวเราต้องรีบกลับบ้านก่อนนะคะทุกคนโอเคทุกคนตอนนี้เรามาถึงบ้านเป็นที่เรียบร้อยนะคะทุกคนเราก็เจอไอ้กวางนี่อีกแล้ว มาเริ่มจาก นำไม้ใส่เตาถ่านเลย เอาน้ำมันใส่เลยนะคะทุกคนเพราะว่าขี้เกียจไม่ได้นั่นแล้วอ่ะพี่สาวเป็นไงล่ะเออ มาดูกันนะคะทุกคนว่ามีแมปนะคะทุกคนไป วางเลยตรงนี้ปึ๊บ ดูกันต้องทำไปแค่นี้นะคะทุกคนก็คือไปต่อค่ะ เออเราฆ่ากวางเราก็ได้แสงไฟอันนี้จะเยอะทุกคน โอเคเดี๋ยวฉันจะต้องรีบหานะว่ามีตรงไหนบ้างช่วยเด็กไหมไม่ช่วยจ้า เอ้ยทุกคนเจออีกแล้วนะคะทุกคนต้น Christmas ที่มีอันนี้มาผ่าเลย อาจจะไม่ได้เลย ฟึบมาแล้ว take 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 คำ attention โอ้โห โอ้โหทุกคนคือตสารจากสีธรรมะนะคะทุกคนเราเจออีกแล้วเฮ้ยเจอเยอะมากเลยอ๋อ สวัสดีจ้า อ๋อเพื่อติดอยู่มันต้นไม้เออ แหมที่ยิ่งเจอง่ายจังที่ตอนนั้นเราหาเป็นปีเออโอ้แล้วหมาป่าก็วิ่งไล่ แบบนี้ไม่ควรทำนะคะน้อง แกมาแกมาหมาป่ามันนี่มาเร็วเออ รู้สึกเหนื่อยไหมใช่ค่ะเหนื่อยมาก เอล ชีมีการวิ่งตามเพื่อเพิ่ม damage คำถามคือ ตอนนี้ มันอยู่ไหนคะ เฮ้ยทุกคน อันนี้อะไรวะ อยู่ในเขตก่อสร้างนะทุกคน ซาซ่าเวิร์กช็อปเฮ้ยไหนมาเลยสิตอนนี้ผมไม่มีอะไรเลยนะคะทุกคน มันก็เปิดไปก่อน ดูที่จะได้มาบ้าง ไรเฟิลเอามาทำไมไม่มีปืน โอเค ฟ้าประทานส่งของดีมาให้ข้าเถิดมาดูนะคะทุกคนน่า โหบอกไม่มี โอเคฟ้าประทานโปรดส่งของดีมาให้ข้าเถิดตอนนี้เอ้ยทุกคนตอนนี้เข็มอะไรนะคะทุกคน <laughs> ในใจมีไหม ไม่ไหวนะทุกคนเจออย่างนี้ไม่ดีเลย เราแต่งจ้า <coughs> ถ้าเราเจอเราได้2ต้นเลยนะคะทุกคน ไปไหนต่อวะไม่รู้เหมือนกันน่ะ โอ้ ทางนี้ไม่ปลอดภัย กลับดีกว่าอย่างเงี้ยอันตรงนี้ที่ไหนวะเนี่ยเอ้ยทุกคนนี้มีของดีก็แอบเปิดหน่อยนะทุกคนไม่รู้อยู่เดินมาก็เจอแล้วมันก็แปลกดีก็เลยน่าเข้าดีกว่า ได้เค้กมา เหนื่อยว่ะเอาจริง เฮ้ยทุกคนเหนื่อยมากนะคะ อ่ะ มาเปิดตรงนี้ทุกคนแล้วก็เปิดของขวัญนะคะ ได้เชื้อเพลิงมาเฮ้ยมีกระดิ่งด้วยเว้ยไปโดดเถอะ อึ๊บ ว้าวมีน้ำมันเอาอะไรออกดี โอเคทุกคนโหไม้สั่นมากเลยก็ใช้รถทอย โอเค อะไรต่อทุกคนไม่รู้เหมือนกันนะคะเอ้ยไม่ปลอดภัยแค่ทางนี้ เหนื่อยเนาะ ทำไมมันจะได้บ่อยจังวะโอเคต้องรีบกลับบ้านเลยนะทุกคนเพราะว่า มือไม่พอ เจออีกแล้วเอาจริงดิ มา เจอขนาดนี้ก็ต้องไปลาก่อนนะเจ้าไม้ ไม่ไหวทุกคนเยอะขนาดนี้นะทุกคนตายพอดี อย่าบ่นขอร้องอย่าเพิ่งเจออีกเลยนะอ๋อเจ้าอย่าทำตัวอย่างนี้ดิมันไม่ดีนะ ไปไหนต่อจ๊ะไม่รู้จ้ะคำถามก็คือหมาติดไฟเอ้ยเจอคำพูดที่กำลังบอกว่าหมาติดไฟหายไปไหนก็เจอเลย มันแต่มันไม่เจอสองต้นพอดีทุกคน lucky มากนะคะ เอ้ย อ่ะฮะแล้วก็ตัดต้นไม้จ้า โอเคทุกคนตัดไปเรื่อยๆนะคะ โอ้ยมันก็รุนแรงไปหรือเปล่าจ๊ะ เฮ้ยเหนื่อยจริงๆเลยแต่ละมื้อแต่ละ day ไม่มีอะไรนะทุกคน ไปไหนต่อไม่รู้อีกแล้วไม่เคยรู้เลยมั้งไหมเนี่ย ไม่ได้ทุกคนอุ้ยเจออีกแล้วทุกคนว้าวเจอสามต้นเลยนะคะเขาเจอเยอะมากอ่ะ ขอลองไอ้กวางเกมเข้ามาไม่มีของช่วยด้วยข้าวก็ไม่มี เห็นได้แล้วนะคะแล้วก็ตอนนี้เราได้มา6อันแล้ว มาไอหมาโง่ทำให้ฉันดูแย่มานี่ อึ๊บเอ้ยได้อะไรทุกคนกินเบอร์รี่ก่อนนะคะเดี๋ยวหิวตาย ต้นไม้อีกแล้วจ้า โอเคทุกคน ขุดไปเรื่อยนะคะทุกคน อันนี้คือเราได้มาค่อนข้างเยอะไหมน่าจะเยอะอยู่ไหม ได้มา8อันแล้วอ่ะใส่ไป2ก็น่าจะขาดอีก2 2หรือ1น่าจะ ไม่รู้แต่ไม่น่าจะค่ะทุกคน เจออีกแล้วโอ้เยอะเยอะมาก ไม่ที่ต้องการตอนนี้ไม่ใช่ ไม่น่าใช่พวกนี้ต้องการต้น Christmas มากกว่า โอ้ยมันก็จะเยอะไปไหน ทุกคน อันนี้คือเยอะแบบเยอะระเบิดเลยนะทุกคนเจอเยอะมากอะ เสียงเด็กร้องไห้มันสะอื้นดังขนาดนี้วะ ใครร้องไห้แบบโวยวายแบบกรี๊ดแตกวะเนี่ยมันร้องแค่แต่สะอื้นแล้วถ้าอยากรู้ร้องไห้มันจะขนาดไหนวะ ทุกคน งั้นเดี๋ยวเราจับตอนที่เรา ถูกก็จับตอนที่เราเจออะไรเลยดีกว่าแต่ว่าอีกวางนี่มันเข้ามาตั้งแต่เมื่อไหร่งั้นก็ bye bye ทุกคนว้าไม่ใช่ไม่ใช่ทุกคนไปแหละจะตายนะทุกคน เช้าพอดีเว้ยอายุกับฉันเลยมา ให้ทุกคนตอนเช้าแม่เรามองเห็นได้ดีขึ้นนะคะ มาอย่างมาไอคน12เอาไปเลย ไปสเต็ก งั้นเดี๋ยวต่อไปเราจะไปอันนี้เลยนะคะทุกคนก็คือไปตามหาต้น Christmas เลยไปกันเลยปู้คนตอนนี้เราเจออีกต้นหนึ่งแล้วนะคะทุกคนอยู่ใกล้กันมากเลยมา ใส่ได้แล้วจ้าต้นที่3 4ปึ๊บ โอ้ยเจออีกแล้วทุกคนโอ้โหติดกันมากเฮ้ยทุกคนอันนี้ง่ายนะอย่าพูดว่าง่ายเลยอย่ามันยากเจออีกแล้ว อันนี้เคยที่ง่ายนะทุกคน6ต้นที่7นะคะ โอ้ เวทแล้วฉันกำลังจะตาย เสียงตายนะทุกคน อย่าขอร้องอย่าเพิ่งมาตายเลยตอนนี้ ได้ขนาดนี้แล้วอิมอย่าอิมอดทนนะอีแบนเนตเต็มใช้เลย โอเค เอาจริงไม่มีเลยเหรอเฮ้ยเวแล้วอิมกระต่ายกระต่ายกระต่าย อย่าไออิมอิมอิมโอ๊ยโอ๊ย เล่นใหม่จะบ้าไปเล่นใหม่ทุกคน
2,000 years later.
1 2 3ว้าว วันนี้ทำเสร็จแล้วนะคะทุกคน12ต้น ว้าว ตอนนี้ candy cane มันไม่น่าใช่ candy cane แหละ ว้าวทุกคนตอนนี้ต้องมาดูเปิดไฟแล้วนะคะทุกคน นี่ก็หมุนแบบหมุนติ้วเลยอ่ะ ประตูบ้านเปิดออกมีเอลวิ่งออกมาเย้ แล้วก็มีคนหลับตาตลอดเวลาอ่ะฮะ ว้าว แป๊บนึงนะทุกคนเราก็สามารถสร้างอะไรตรงนี้ก็ได้นะคะทุกคนเอาลองแป๊บนึงก่อนจบคลิปขอดูหน่อยวันนี้ไอเอล ไหนปกติมันจะสร้างนอกไม่ได้เนาะเฮ้ย ว้าวทุกคนสร้างได้นะทุกคนแต่ว่า ไม่สร้างหรอกงานเยอะ โอเคเป็นไงบ้างคะสำหรับคลิปนี้ชอบกันได้มาชอบกดไลค์กดแชร์กด subscribe ด้วยนะจริงๆเคยเล่นมา3รอบนะคะทุกคนอยู่ตายหมดเลยและบ๊ายบายเจอกันคลิปหน้านะบ๊ายบาย